เลือกพรรครวมใจไทย รวมคนประชาธิปไตย สร้างการเมืองใหม่ พี่น้องไทยรวมใจทุกคน มา ละเวยมาละวา บุญรวี ยมจินดา ขออาสารับใช้ประชาชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ข่าวทะลุไมค์วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขึ้นศักราชใหม่ครับก็ว่ากันเต็มที่เลยสำหรับข่าวทะลุไมค์ วันนี้ อยู่ในช่วงปีใหม่ และก็วันจันทร์ที่ห้าก็คงจะกลับไปทำงานกัน บุญรวีก็ต้องมีหน้าที่เอาอะไรตรงนี้อะไรมาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง และก็พูดถึงการบ้านการเมืองในช่วงการเลือกตั้ง รวมทั้ง ไขความกระจ่างให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกัน เกี่ยวกับเรื่องของพรรครวมใจไทยที่ผมเป็นหัวหน้าพรรค ท่านจะได้ ท่านจะได้เข้าใจและ เรียกว่ากระจ่างแจ้งแดงแจ๋เกี่ยวกับรักพรรครวมใจไทยที่มีนโยบายที่จะทำเพื่อประชาชน แต่วันนี้เริ่มต้นคุยอย่างนี้ก่อนครับพี่น้องทั้งหลาย ระวังพรรคนโยบายสแกมเมอร์ ศาลาโกหกหรือเปล่า ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละครับที่อยากคุยวันนี้ มันมีบทเรียนจากการเลือกตั้งหลายครั้งท่านก็รู้ ว่าการเลือกตั้งหลายครั้งแต่ละพรรคมีนโยบายหนึ่ง สอง สาม สี่อีกพรรคมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แต่ไม่เคยเอานโยบายของตัวเองเข้าไปทำเลยเมื่อเป็นรัฐบาล เมื่อมันเป็นอย่างนี้ทำไงล่ะครับ เราท้วงติงไปก็เงียบ เขาบอกเขาเอานโยบายกลาง นโยบายกลางคือพรรคร่วมรัฐบาลคือมันไม่ได้ใช่พรรคเดียวที่เป็นเป็นพรรค พรรคที่ได้เสียงเกินกึ่งหนึ่ง ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งหมดสสในสภา ห้าร้อยคนต้องได้เกินสองร้อยห้าสิบ อย่างนี้ถ้ามีพรรคหนึ่งพรรคใดได้สองร้อยห้าสิบเกินกว่านั้นก็จะทำนโยบายอันนี้ได้แต่เขาจะทำหรือไม่ผมไม่รู้นะ ผมไม่รู้นะเพราะมันยังไม่เคยเกิดขึ้นว่าพรรคการเมืองพรรคเดียวที่ได้เป็นรัฐบาล เหมือนกับสมัยคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นั่นเขาได้ถึง นั่นเขาได้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียงจากห้าร้อยเสียง อย่างนั้นก็ทำได้แต่เขาก็ยังไม่ได้ทำนโยบายทั้งหมดที่พูดกับประชาชนไว้ วันนี้เป็นยังไงครับ เป็นยังไงครับรัฐบาลที่เป็นกันมาสมัยที่แล้วนโยบายที่บอกกับประชาชนว่าจะทำนู่นทำนี่ทำนั่น มันยังไม่เห็นเลยประชาชนเขาก็ยังไม่ไว้เนื้อเชื่อใจว่าเฮ้ยกูเลือกมึงไปแล้วนโยบายดีแต่มันจะทำหรือเปล่า มันจะทำหรือเปล่าฉะนั้นวันนี้บุญรวีออกมาเตือนว่าให้ระวังพรรคนโยบายสแกมเมอร์ นโยบายสแกมคือหลอกลวงไงสแกมเมอร์คือนักหลอกลวง คืออย่างนี้ผมเล่าอย่างนี้ก่อน นะเช้ามืดวันนี้ตีห้าผมเล่าอย่างนี้ก่อนว่า เวลาเนี้ยที่ผมเป็นห่วงก็คือปากท้องของประชาชนกระเป๋าของประชาชนอยากให้ท่านมีเงินเต็มกระเป๋า ไม่ต้องไปคิด นะเรื่องอื่นๆเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องอะไรต่ออะไรเนี่ยเอาเอาเอาเรื่องอาชีพก่อน ไม่ใช่รอแต่เงินเงินแจกอย่างเดียว เงินแจกมันไม่จีรังยั่งยืนเลยครับท่านได้ไปหมื่นครึ่งหมื่นเดี๋ยวก็หมดแต่สิ่งที่จะจีรังยั่งยืนคืออะไรคืออาชีพ คืออาชีพที่ท่านจะต้องมี ต้องปลุกให้ท่านมีอาชีพ ผมถึงปลุกให้ท่านมีอาชีพไงให้มีอาชีพเป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของรัฐเป็นเจ้าของวิสาหกิจชุมชนเป็นเจ้าของโอท็อป เสร็จแล้วรัฐบาลต้องวางแผนในการขายสินค้าของพี่น้องประชาชน ในการทำเรื่องของวิสาหกิจชุมชนที่เรียกง่ายๆว่าโอท็อปส่งไปขายทั่วโลก ทุกตำบลถ้ามีสินค้าส่งไปขายทั่วโลกถามว่าทำได้ไหมถ้ารัฐบาลจริงใจรัฐบาลจริงจัง และสามารถจะจัด เซลล์เขาเรียกเซลล์ เอาไป เอาไปร่วมมือกับ ร่วมมือกับเขาเรียกว่า ทูตการค้าซึ่งเรามีทูตการค้า ในต่างประเทศประจำสถานทูตต่างๆ ประจำสถานทูตต่างๆเนี่ยเรามีทูตอะไร ทูตกลาโหมทูตทหารก็เรียกทูตทหารแล้วก็ทูตการค้า ทูตการค้าเป็นอัครราชทูตนะคือทำหน้าที่หาตลาด เมื่อเราปลุกเรื่องนี้ขึ้นมา มันก็จะทำให้ประสบความสำเร็จใครไม่ประสบความสำเร็จ ก็ออกไปหาคนเก่งๆดีๆมาช่วยชาติช่วยบ้านช่วยเมือง วันนี้มันถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้วสงครามก็เริ่มหยุดแล้วจะเกิดอีกเมื่อไหร่ยังไงเราไม่รู้แต่วันนี้อย่าไปอย่าไปคิดว่ามันจะมาอีกมาอีกแล้วก็รบอีกมาอีกแล้วก็สู้อีกนะสู้อีกครับทหารไทยไม่เคยแพ้ใครแต่วันนี้มันยังไม่ถึงขั้นนั้นผมไม่อยากจะยุแยงตะแคงรั่วให้ท่าน นะให้ท่านให้ท่านฝันละเมอเพ้อพกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันมีสงครามเดี๋ยวเอาอย่างนี้สู้งี้แต่เราอยู่ที่ อยู่ที่ปัญหาของชีวิตประจำวันของคนไทยคือปากท้อง ท้องมันหิว ท้องมันหิวเราก็ไม่อยากจะยุให้ใครไปรบหรอกครับ นะสร้างสนามรบให้เป็น สนามการค้าเหมือนกับที่พลเอกชาติชายชุนวันเคยพูดไว้ทำสนามรบให้เป็นสนามการค้า นี่คือเรื่องที่ดีที่สุดที่จะทำให้ประเทศไทย เป็นเสือตัวที่ห้าในอนาคตต่อไป เราเคยฝันยังไงว่าจะมีเสือตัวที่ห้าสมัยป๋าเปรมสมัยป๋าชาติชายชุนวันเราจะมีเสือตัวที่ห้าแล้วมันก็กลายเป็นสารวันเตี้ยลงเศรษฐกิจมันก็ต่ำลงต่ำลงต่ำลงเพราะพรรคการเมืองต่างๆเพราะการคุมชุมนุมปาไม่ไม่ลงรอยกันทางการเมืองนี่แหละครับซึ่งมันทำให้บ้านเมืองเนี่ยเสียหาย เสียหายครับ ฉะนั้นวันนี้เราอยากจะเริ่มต้น นะเริ่มต้นซึ่งเราเริ่มมานานแล้วมันไม่เริ่มสักที ทำให้ชาติบ้านเมืองเสียหายจนเป็นหนี้ไม่มีเงินไปกู้เข้ามากู้เข้ามากู้มาเวลานี้เป็นหนี้ประมาณประมาณเท่าไหร่ หนึ่งจุดแปด ล้านล้านเกือบสองล้านล้าน หนึ่งจุดแปด ล้านล้านเกือบสองล้านล้านงบประมาณรายจ่ายประจำปีเห็นไหมฮะเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีทุกปี เป็นงบขาดดุล เป็นงบขาดดุลหมด เสียหายไปแต่ละปีละปีการเก็บภาษี จากการค้าจากธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยแทบจะไม่ได้เลยเพราะมันไม่มีเงินเข้าประเทศคนตกงานโรงงานต่างๆย้ายหนีหมด นี่ดูดูสภาพเราจะเอาที่ไหนการส่งออกก็ลดลงเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจเรื่องการส่งออกก็ลดลงนะเครื่องยนต์ทางการท่องเที่ยวก็ไม่ดีขึ้น ปีนี้ผมก็คาดว่ามันจะน่าจะดีขึ้นหลังจากจบศึกสงครามไทยเขมรแล้วมันน่าจะดีขึ้น เพราะวันนี้ถ้าดูบริบทแล้วไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันใกล้บ้า ใกล้บ้าครับ คืออย่างนี้ ถ้าเราสังเกตคือผมจะพูดเรื่องนี้มากกว่าเรื่องการเมืองเพราะอยากจะตั้งเป้าหาเงินให้กับพี่น้องประชาชน ให้พี่น้องประชาชนมีอาชีพมีธุรกิจของตัวเองเราต้องเอาเรื่องนี้เป็นหลักไม่ใช่ไปแซะพรรคนู้นด่าพรรคนี้นะโจมตีพรรคนั้น ไม่เอาครับเริ่มชีวิตใหม่ เริ่มชีวิตใหม่ทางการเมืองโดยพรรครวมใจไทยประกาศชกธงประกาศชักธงสู้ให้พี่น้องประชาชน พบกับความฝันที่ดีเติมความฝันของพี่น้องประชาชนให้มันเป็นความจริง ผมจะเล่าให้ฟัง เป็นไตเติ้ล อย่างนี้ถ้าเราดูบริบทของไทยกับเขมรเราชนะทางทหาร เราชนะทางเศรษฐกิจก็ต้องให้มันชนะจริงๆเราชนะทางเศรษฐกิจ เราจะชนะทางเศรษฐกิจ เกษตรกรไทยเนี่ยจะได้เห็นโฉมใหม่ที่แท้จริง โฉมใหม่ที่แท้จริงคืออะไรครับ รัฐบาลไทยทุกยุคทุกสมัยตลอดมาพี่น้องประชาชนเชื่อไหม ต้นเหตุที่ทำให้สินค้าเกษตรของไทยตกต่ำมาตลอด ตกต่ำมาตลอดมันคืออะไรครับ ถ้าเรากล้าพูดความจริง ภาครัฐเนี่ย ภาครัฐเนี่ยรู้เห็นเป็นใจกับกลุ่มทุนขายชาติ ผมพูดตรงไปตรงมาครับ รู้เห็นเป็นใจกับกลุ่มทุนขายชาตินำสินค้าภาคเกษตรของเขมรเนี่ย มาสวมสิทธิ์ขายในไทย เรื่องนี้ผมพูดบ่อยทาง YouTube พูดบ่อยทางข่าวทะลุไมค์พูดบ่อยทางรวมหัวทีวีท่านเข้าใจว่าสวมสิทธิ์ อย่างเช่นเล่าให้ฟังมันสำปะหลังเนี่ยสามบาทกว่า พอเอามันสำปะหลังจากประเทศข้างเคียงเข้ามาหล่นมาเหลือบาทกว่า ยางพาราก็เหมือนกัน ยางพาราก็เหมือนนี่ก็คือนักการเมืองที่เข้าไปบริหารไม่จริงใจ เอาแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง ผลประโยชน์ที่ได้ทำยังไงล่ะต้องการบีบให้มันสำปะหลังถูกต้องการบีบให้ยางถูก เพราะตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของโรงงานเป็นเจ้าของโรงแป้งหรืออะไรก็แล้วแต่ เพื่อจะได้ซื้อมันสำปะหลังถูกเพื่อจะได้ซื้อข้าวถูกนะแล้วก็ไปขายแพง พ่อค้าคนกลางซื้อถูกขายแพงซื้อถูกขายแพงแล้วอย่างนี้เกษตรกรจะอยู่ยังไง พี่น้องประชาชนตกงานหมด โรงงานปิด ตลอดระยะเวลาสามปีที่ผ่านมาสี่ปีห้าปีที่ผ่านมาเอาละ สองสาม ปีท้ายๆมาเนี่ยโรงงานปิดไปเท่าไหร่กี่พันแห่ง กี่พันแห่ง ทุกคนเนี่ยแทบทุกคนตกงานต้องกลับบ้าน กลับไปปลูกมะเขือกลับไปปลูกถั่วฝักยาวกินอยู่ที่บ้านมันไม่มีอะไรจะกินแล้ว บางครอบครัวไม่มีเงินแม้จะซื้อข้าวสารกล่องหม้อ มันน่าเศร้าครับถามว่าเรื่องนี้เกิดจริงไหมเกิดจริงที่ผมเคยเล่าให้ฟัง ลูกหลานเกษตรกร พ่อตกงานแม่ตกงาน ปลูกของเนี่ยปลูกพืชเนี่ย ไม่คุ้มกับทุนน่ะ ไม่คุ้มกับทุนปลูกมันสำปะหลังเนี่ยที่นครราชสีมาปลูกมันสำปะหลังไม่กล้าถอนมันน่ะ ต้องจ้างคนงานเขามาถอนถอนแล้วขายขายก็ขาดทุนขายขาดทุนแล้วกูจะถอนทำไมแล้ววะกูก็ปล่อยแม่มอย่างเงี้ย ปล่อยอย่างเงี้ยเมื่อสองสามเดือนที่แล้วราคา สามบาทกว่า พอมันเขมรเข้ามาเหลือบาทกว่านี่ผมเล่าถึงในอดีตนะ ในอดีตลูกเต้าก็อด นะพ่อแม่พี่น้องก็อด นะ น้าอาพี่ตกงาน กลับจากนิคมอุตสาหกรรมต่างๆที่อยู่ชลบุรีและที่อยู่ที่อยู่บางปะอินกลับมาอยู่บ้าน ไม่มีเงิน แม้จะซื้อข้าวสารกรอกหม้อ ลูกหลานสองสามคนเนี่ย ตื่นเช้าไม่มีข้าวเช้ากิน ไปโรงเรียนครับ ไปโรงเรียนก็หวังว่าจะได้กินข้าวกลางวัน ตอนที่ ตอนหยุดพักกลางวันซึ่งมีงบประมาณจากรัฐคนละยี่สิบเอ็ดบาท ก็ไปได้ข้าวกลางวันที่นั่นแหละ ได้ข้าวกลางวันที่นั่น ให้มันอิ่มท้องแต่ตอนเช้าไม่มีกินครับเด็กถ้ามันขาดสารอาหารมากๆก็ทำให้สมองเสื่อม หนูน้อยก็บอกคุณครู บอกครูครับครูขา อาหารที่เหลือผมขอกลับบ้านได้ไหม ไปให้พ่อกับแม่และให้อาได้รับประทาน แล้วผมก็จะได้กินตอนเย็นด้วยครูก็บอกเอาไปเลยเหลือเอาไปเลย นี่ภาพอย่างนี้ผมเห็นมากตาท่านอาจจะไม่เคยเห็นเรื่องอย่างนี้ นี่คือเรื่องของนักการเมืองในอดีตที่มันทำกันทุเรศทุเรศทำกันเลอะเทอะแบบนี้ทำกันสกปรกแบบนี้หวังผลประโยชน์กันแบบนี้มันจึงเป็นที่มาของโพลที่พี่น้องประชาชนอยากจะเลือกพรรคใหม่อยากจะเปลี่ยนพรรคใหม่อยากจะเลือกนักการเมืองใหม่ๆที่อาสาเข้ามาทำหน้าที่ ให้กับพี่น้องประชาชนในสภาและฝ่ายบริหารผมบอกว่าท่านมีความหวังเพราะนักการเมืองใหม่ๆนี้ยังไม่เคยขึ้นเวทีนักการเมืองใหม่ๆยังไม่เคยเป็นพระเอกหนังยังไม่เคยเป็นดารานักการเมืองทั้งหลายยังไม่เคยเป็นนักร้องถ้าเขาได้มีโอกาสเป็นนักร้องหลายคนน่ะมันเหมือนอะไรครับ มันเหมือนเพชรในตม เพชรในตมยังไม่ได้เจียระไนแต่ผมขอให้พี่น้องเอาตัวพวกผมเนี่ยไปเจียระไน ไปเจียระไนให้ผมได้ขึ้นเวทีให้ผมได้เข้าไปในสภาให้ผมได้แสดงออกแล้วท่านจะพบเม็ด งามงามซึ่งเป็นเพชรเม็ดงามอีกเป็นร้อยเม็ด อีกเป็นร้อยเม็ดที่หมกอยู่ในพรรคการเมืองใหม่ๆพรรคการเมืองเล็กๆครับ นะ ฉะนั้นท่านคิดถูกแล้วครับ ของเก่าไม่ใช่ไม่ดีคนไหนดีเลือกกลับไป ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาของไหนดี คนเก่าที่คนเก่งคนดีคนซื่อสัตย์สุจริตคนเห็นกับบ้านเมืองของชาติ เลือกกลับเข้าไป ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับ พูดเรื่องเกษตรเนี่ย มันเจ็บใจผมพูดตรงๆว่ามันเจ็บใจแทนพี่น้องทั้งหลาย ถ้าตรวจสอบกันจริงๆเนี่ย จะพบว่าประเทศไทยผลิตข้าวรวมกันได้ ปีละไม่เกินสิบห้าล้านตัน จำตัวเลขไว้นะฮะไม่เกินสิบห้าล้านตัน เพื่อส่งออก สิบห้าล้านตันเนี่ยเอาไปส่งออก ที่เหลือประมาณสัก แปดล้านตันอาจจะกว่านิดหน่อย แปดล้านตันเหลือไว้ทำอะไรเหลือไว้สำหรับบริโภคในประเทศ แต่ข้าวมันล้นโกดังมาถึงยี่สิบสองล้านตัน มาจากข้าวที่ไหนมาจากข้าวทิพย์ มาจากข้าวประเทศข้างเคียงเขาเรียกข้าวทิพย์ นะคือมาจากเขมรอ่ะผมพูดตรงๆไม่ต้องไปอ้อมค้อมประเทศข้างเคียง ฉะนั้น นี่คือข้าวนะครับ ส่วนมันสำปะหลัง ส่วนมันสำปะหลัง ในกัมพูชาเนี่ยหรือในเขมรเนี่ย มันปลูกหัวมันสด ปีละประมาณสามล้านตัน อันนี้ไม่ใช่มันเส้นนะเป็นการปลูกมันสดปีละสามล้านตัน ปีละสามล้านตันครับ แล้วไม่มีสถานที่ไม่มีการแปรรูปนะครับเพราะเขาไม่มีโรงแป้งที่จะมาแปรรูปเหมือนกันบ้านเรา เพื่อจะไปส่งออกได้จริง เพราะพื้นที่การปลูกมันสำปะหลังในเขมรทั้งประเทศตามตะเข็บชายแดนเนี่ย ส่วนไอ้ที่ปลูกพื้นที่ราบเนี่ยติดกับชายแดนไทยทั้งหมด คือดูไม่ยากครับดูไม่ยาก ถ้ามันหมดหน้าฝน ตามชายแดนไทยยังคงมียังคงปิดอยู่แต่ก่อนนี้นะ เราจะได้เห็นหัวมันสดๆมันสำปะหลังไม่ต่ำกว่าสามล้านตันในเขมร สามล้านตันมาไหนครับมากระจุกรอที่ชายแดน ที่หน้าด่าน เพื่อส่งออกมายังโรงแป้งมันในฝั่งไทย ในขณะที่มีการส่งออกมันเส้น นะคิดได้ประมาณทั้งเอา สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะแล้วนักการเมืองในประเทศไทยกลุ่มทุนพ่อค้าในประเทศไทย ก็อ้างว่า อ้างว่า รับซื้อมันเส้นเท่านั้น ขึ้นป้ายเพื่อหลอกประชาชนเพื่อหลอกกฎหมายรับซื้อมันเส้นเท่านั้นที่จริงกูรับซื้อมันสดมาทั้งนั้นเพื่อมาแปรรูป มาแปรรูปคือนี่การโกหกหน้าด้านๆเหมือนกับไฟฟ้า โอ้ยไฟฟ้าที่มันแพงเพราะราคาสิงคโปร์กลั่นที่สิงคโปร์ใส่เรือมาเสียค่าระวางเสียค่าภาษีภาษีที่จริงมันไม่ได้กลั่นสิงคโปร์หลอกกันมานานแล้วกลั่นที่ระยองกลั่นที่ศรีราชาอ่าวอุดมกลั่นที่กรุงเทพกำหนดราคาสิงคโปร์ นี่หลอกกันมาขนาดนี้ครับพี่น้องทั้งหลาย และพี่น้องไม่รู้สึกอะไรเลยหรือ ไม่รู้สึกอะไรเลยหรือที่พรรครวมใจไทยจะชักชวนพี่น้องมา มาร่วมกันครับ มาร่วมกอดคอร่วมกันเพื่อร่วมกันเพื่อปลดแอกจากทาส เพราะเราเป็นทาสอยู่เวลานี้เป็นทาสต้องปลดแอก โดยเอาพลังงานเนี่ยมาเป็นของประชาชนโดยกระทรวงการคลัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวนคืนมาที่อยู่ในปตท.ส่วนปตท.คุณก็ทำหน้าที่ต่อไปโดยกระทรวงการคลังถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วราคาของพลังงานไม่ว่าจะแก๊สน้ำมันมันก็จะลดลง นี่พูดง่ายๆ พูดง่ายๆผมเล่าเรื่องนี้เล่าไปเล่ามาไล่เล่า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 เรื่องนี้ให้ท่านฟังจับเรื่องนี้มาใส่เรื่องนี้จับเรื่องนี้มาใส่นี่ท่านจะเก็ตคือท่านจะได้เห็นภาพที่สว่างขึ้นว่าเฮ้ยมันสำปะหลังกูก็โดนหลอกข้าวกูก็โดนหลอก เอาจากเขมรมาสวมใส่สวมสวมสิทธิ์เอาจากเวียดนามมาสวมสิทธิ์ เห็นไหมเพราะมันปลูกได้เยอะไงข้าวหอมพวงมันปลูกได้เยอะ ในเขมรมันก็ปลูกข้าวหอมหอมผกาลำดวนก็ปลูกได้เยอะ ปลูกได้เยอะ มันขายต่างประเทศมันยังเหลือเหลือมันก็ พ่อค้ามันก็เอามาจากเวียดนามเอามาจาก กัมพูชาเอามาจากเขมรมาสวมสิทธิ์ว่าเฮ้ยนี่เป็นของไทย สวมสิทธิ์ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วสมัยนายกคนเก่าๆแล้วจนมีคดีข้าวอยู่ไง เหมือนกัน เรื่องที่เราเจ็บใจที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ก็เรื่องของพลังงานแก๊สน้ำมันที่ซื้อเข้ามาทั้งๆที่ ทั้งๆที่ในน้ำมีปลาในนามีข้าวทุกอย่างเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยมาจาก ท้องทะเลอ่าวไทยทุกอย่างมาจาก มาจากบนพื้นดินที่เจาะน้ำมันได้ในหลายหลายจังหวัด ในหลายจังหวัดเวลานี้คือมันเป็นของไทยอ่ะ แล้วก็บอกเฮ้ยนี่เอามาจากสิงคโปร์มีค่าระวางเรือมีอะไรต่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ นะและอีกอย่างหนึ่งภาษีมันเยอะแวตนี่ซัดสองสองสองเด้งเลยนะ ซัดสองเด้งเอาเงินใส่กองทุน นะแล้วก็เอาเงินจ่าย ให้กับ กองทุนพลังงานแล้วก็จ่ายให้กับ อะไรภาษีสรรพสามิต ภาษีสรรพสามิตแล้วก็ภาษีท้องถิ่น ก็คือ ก็คือถ้าปั๊มไหนอยู่ในอบตหรืออยู่ในเทศบาล อยู่ในอบจก็ต้องจ่ายเงิน ทีนี้ถ้าพวกนี้เราเลิกได้แล้วเก็บเฉพาะแวตอย่างเดียว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เก็บเที่ยวเดียวไม่ใช่เก็บสองเที่ยวแบบแบบพลังงานที่เก็บอยู่ในเวลานี้ เก็บสองเที่ยวนะ กว่าน้ำมันจะมาถึงท่านก็ตกลิตรละสามสิบกว่าบาทเกือบยี่สิบบาทแล้วทำไมมาเลเซียเขาทำได้ มาเลเซียเนี่ยยี่สิบบาทยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบสองบาทสิบแปด สิบเก้าบาทบางครั้ง ในในในเวียดนามซื้อน้ำมันจากไทยเราไปในลาวซื้อน้ำมันจากไทยเราไป เราขายสามสิบห้า สามสิบเจ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้าน้ำมันดีเซลแต่เวียดนามแม่งขายยี่สิบเก้าบาทยี่สิบแปดบาททั้งๆที่น้ำมันมาจากโรงกลั่นไทยเท่านั้น มาจากโรงกลั่นไทย อันนี้เราก็เห็นกันอยู่ คือคุณผลักภาระให้กับประชาชน ผลักภาระให้กับประชาชนเหมือนไฟฟ้าเนี่ยซื้อเอาซื้อเอาไฟฟ้าสะอาด ไฟฟ้าจากโซลาร์ฟาร์มซื้อเอาซื้อเอาจนมันล้นอ่ะแล้วก็บอกกลัวขาดเดี๋ยวคนนี้ก็เซ็นเดี๋ยวคนนี้ก็เซ็นเซ็นกลับเข้ามาจนทำให้ ค่าไฟฟ้าที่ใส่ในบิลเนี่ยในใบเสร็จที่ท่านเห็นเนี่ยไฟฟ้าผันแปรท่านเห็นไหม นั่นแหละมันยังไม่ได้ใช้แต่มันผันแปรเราก็ต้องฟักกระเป๋าจ่ายบางคนเนี่ยน่าสงสารครับท่านนายกอนุทิน ผมเข้าใจท่านตอนมาเป็นนายกใหม่ๆท่านจะเข้าไปดูเรื่องนี้แต่มันอยู่ระยะสั้นผมเข้าใจ ผมเข้าใจผมสงสารพี่น้องที่โดนตัดไฟ ร้อยห้าสิบก็โดนตัดสองร้อยก็โดนตัดผมโดนตัดมาแล้วบ้านหลานเท่าไหร่ครับหกสิบบาทมันก็ตัด คือผมไม่โทษหรอกแต่ว่ามันต้องจัดระบบให้ดี มันต้องมีหน่วยหนึ่งซึ่งเป็นหน่วยไกลเกลี่ยหนี้ อย่างเขาถูกตัดอย่าไปตัดเขา ผมไม่สนับสนุนให้มีการตัดไฟไม่ต้องตัด นะถ้าติดหนี้ สองเดือน เรียกมา เรียกมาปรองดอง นะเรียกมาครับ ต้องมีหน่วยงาน ที่ไกลเกลี่ยหนี้ เดือนละสามร้อยลุงเสีย สองเดือนหกร้อยไปตัดเขา หน่วยไกลเกลี่ยหนี้ซึ่งอยู่ในการไฟฟ้า การไฟฟ้าภูมิภาคและการไฟฟ้านครหลวงเรียกมาไกลเกลี่ยหนี้เอาหกร้อยนี่สองเดือนหกร้อยอย่าไปตัดเขา ก็ถามป้าถามลุงว่าหกร้อยบาทเนี่ย ผ่อนได้ไหม สักเดือนละสองร้อยเดือนละสามเดือนละสองร้อยไหวไหม ลุงป้าบอกไม่ไหว ไม่ไหว ไม่มีรายได้เลยจะไปทำยังไงล่ะ เราก็โดนไฟตัดไฟแล้วลูกหลานทำไงทำการบ้านก็ไม่มีต้องไปซื้อเทียนไขมาจากร้านสะดวกซื้อ น่าสงสารผมเห็นแล้วน่าสงสาร เดือนละสองร้อยไม่ไหวแล้วแล้วลุงจะผ่อนยังไงเดือนละสองร้อยนี่คือไกลเกลี่ยนะ สองร้อยไม่ไหว นะเอาลุงเดือนละร้อยได้ไหมเอาพอได้พอได้เดือนละร้อยเอาก็ยอมเขา ต้องมีแผนกไกลเกลี่ยอยู่ในการไฟฟ้าภูมิภาคและการไฟฟ้านครหลวงนี่คือความคิดของคนที่เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองที่ชื่อว่ารวมใจไทย นะถ้าท่านชอบความคิดผมท่านสนับสนุนผมได้ นะไปกาบัญชีรายชื่อหมายเลขห้าสีชมพู ท่านกาหมายเลขห้าได้ทุกหน่วยเลือกตั้งทั่วประเทศ หน่วยเลือกตั้งทั่วประเทศแล้วผมจะรับอาสาทำงานให้พี่น้องทั้งหลายครับ นี่ก็คือข่าวทะลุไมค์วันนี้ มาตามปกติโดยไม่ไปข้องแวะหรือกระแสพรรคการเมืองไหนเพียงแต่เล่าบริบททั้งหลายในความผิดพลาดให้ฟังกันว่าวันนี้ มันถึงเวลาที่เราจะต้องเช็คบิลพรรคการเมืองต่างๆ ที่ทำนโยบายสแกมเมอร์ อย่าไปสนใจเอาของดีมาให้ประชาชน เราพูดเพื่อประชาชนว่านโยบายสแกมเมอร์มันก็คือนโยบายหลอกลวง เมื่อเราไม่ต้อนรับนโยบายหลอกลวงเราไม่เห็นด้วยเราก็ตบหน้าสั่งสอนให้กูไม่เลือกมึงกูไปเลือกพรรคอื่นที่เขาไม่มีสแกมเมอร์ คือผมไปพูดเนี่ยเราเป็นพรรคการเมืองผมบอกว่าเอ้ยผมแจกเดือนผมแจก สองหมื่น บาทถ้าชนะการเลือกตั้งถามว่าใครจะเชื่อขี้หน้าผม มึงจะได้เป็นรัฐบาลหรือเปล่าไม่รู้มึงส่งกี่เสียงใช่ ผมถึงไม่พูดไงมันพูดไม่ได้และก็ นโยบายของพรรครวมใจไทยไม่ใช่นโยบายประชานิยม ผมไม่ใช่ประชานิยมผมต้องการให้พี่น้องทั้งหลายเดินด้วยลำแข้งของตัวเอง นะโดยมีกิจการ นะโดยรัฐบาลสนับสนุนให้กู้เงินจาก ธนาคารของรัฐเอามา เอามาทำโรงงานเล็กๆเอา ผลิตสบู่ผลิตยาสีฟันซึ่งใช้ของธรรมชาติทั้งนั้นสมุนไพรของไทยซึ่งประเทศอื่นไม่มีบางอันจีนยังไม่มีเลย นะ จีนยังไม่มีผมเคยเอายาสีฟันไปฝากเพื่อนที่เมืองจีน ซึ่งยาสีฟันเขาทำด้วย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 ต้นข่อยอะเปลือกข่อยเห็นไหมใบข่อยอะไรเนี่ย แล้วสีฟันสะอาดเอาไปฝากเพื่อนเอาไปฝากครึ่งโหล ฝากครึ่งโหลเขาใช้แล้วผมโทรถามเป็นไงดีไหมเขาบอกโอ้โหสุดยอดน่าจะมาขายที่นี่บ้าง นะที่เซี่ยงไฮ้ ไม่มีครับ คือที่อื่นมันไม่มีอ่ะแล้วคนใช้แล้วก็ติดใจเขาบอกน่าจะมาขายที่นี่บ้างเนี่ยเขาคิดอย่างนี้ผมก็เลยคิดเรื่องนี้ถ้าเราผลิตสินค้าหลายอย่างซึ่งเป็นสินค้าทางการเกษตรแปรรูปออกมาเนี่ยมันขายได้ มันขายได้และทำให้เราเป็นเสือตัวที่ห้า ทำให้เราเป็นประเทศที่ ที่อะไรเจริญรุ่งเรืองในเอเชีย สุขภาพมีความสำคัญอย่างยิ่งครับ ฉะนั้นผลการวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มหาลัยฮาร์วาร์ดเป็นมหาลัยอันดับหนึ่งของโลกตั้งอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา เขายืนยันชัดเจนว่าสารสกัดจากเบต้ากลูแคนมีคุณสมบัติช่วยสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย และสารสกัดจากเบต้ากลูแคนเนี่ยยังสร้าง killer cell ครับ ไอ้ killer cell คืออะไร killer cell คือสารที่มันสร้างเซลล์เพชฌฆาต ที่ฆ่าเชื้อโรคแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายได้ อย่างเช่นเชื้อไวรัส เชื้อปรสิตและเชื้ออื่นๆ ฉะนั้นเบต้ากลูแคนจึงกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์เบต้าวัน ซึ่งจัดจำหน่ายโดยศูนย์สุขภาพเบต้าวันครับ นี่คือเบต้าวัน เบต้าวันคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสารสกัดของเบต้ากลูแคน ผสมวิตามิน อี และโคเอนไซม์ คิว เท็น ฉะนั้นโปรแกรมพิเศษหรือโปรโมชั่นพิเศษของศูนย์สุขภาพเบต้าวัน ฉลองครบรอบ สิบ ปี ซื้อ สี่ ขวดแถมฟรี หนึ่ง ขวด เบต้าวันได้รับอนุญาตจากอย.และคณะกรรมการอาหารและยาให้อนุญาตได้โฆษณาผลิตภัณฑ์นี้ได้ทางสื่อโซเชียลมีเดีย ท่านทั้งหลายครับ สนใจซื้อเบต้าวันได้ที่ศูนย์สุขภาพเบต้าวัน หมายเลขโทรศัพท์ที่หน้าจอ ปรากฏหน้าจอในรายการข่าวทะลุไมค์